เพื่อนๆชาว TikTok ทุกท่านนะครับ แต่ยังครับ <laughs> นี่อยู่ในเขตอำเภอบึงสัมพันธ์ครับนี่ครับ ครับบรรยากาศดีครับอากาศดีครับวันนี้ ครับอากาศดีครับ แต่ยังครับแต่ยังเข้ามาดูได้ครับนี่ให้ดูทิวทัศน์ ครับนี่อำเภอบึงสัมพันธ์ครับนี่โรงพยาบาลครับ นี่ครับโรงพยาบาลครับโรงพยาบาลบึงสัมพันธ์ ครับ นี่ครับโรงพยาบาลบึงสัมพันธ์นะครับ อำเภอบึงสัมพันธ์ครับจังหวัดเพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์ นี่ครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆชาว TikTok แต่ยังไม่ค่อยได้ไลฟ์ <laughs> พอลูกมาขายก๋วยเตี๋ยวก็เลยช่วยลูกอยู่ครับตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่มาละ ที่เก่าแล้วครับเปิดที่บ้านทุกวันครับเปิดทุกวัน นี่เอามาเอาเส้นทางให้เพื่อนๆได้รับชมกัน นี่ครับ ครับนี่เขตอำเภอบึงสัมพันธ์นะครับบึงสัมพันธ์ นี่โรงพยาบาลครับโรงพยาบาลอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่ง ครับไปง่ายครับนี่ครับ เข้ามาในวัดครับวัดทรัพย์เกษตรนอกครับ ครับเส้นทางเข้ามาวัด สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา ครับขอบคุณครับ แต่ยัง อำเภอบึงสัมพันธ์ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับมาถึงวัดแล้วครับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนาไม่ได้มาหลายวัน <laughs> อากาศดีครับวันนี้ ครับนี่พระใหญ่ครับ นี่ ลานธรรมครับลานธรรมนี่ ครับนี่พระองค์ใหญ่พระประธานองค์ใหญ่นะครับนี่ เขาทรายกาแล็กซี่มาร่วมสมทบสร้างด้วยได้แชมป์ปีแรกๆครับนี่ครับ ที่วัดทรัพย์เกษตรนอกครับ เป็นวัดสาขา2แห่งจังหวัดเพชรบูรณ์ครับวัดวิปัสสนาครับ ครับหลวงปู่คำมีครับเจ้าวาดองค์ เดิมนะครับ มรณภาพไปแล้วครับนี่ครับ หลวงปู่ท่านสร้างไว้ครับ นี่โบสถ์ครับโบสถ์หลังเล็ก แต่บวชนาคบวชพระมาเป็นพันองค์นะครับ ครับนี่ลานธรรม ปกติลานธรรมตรงนี้จะมีญาติโยมมาปฏิบัติธรรมนะครับ ปฏิบัติธรรม แต่ไม่ ติดโควิด2 ปีแล้ว <laughs> เขาไม่ได้จัด งานปฏิบัติธรรมวิปัสสนา ครับ บวชนาคหมู่ ครับเคยบวชนาคหมู่ บวชชีพราหมณ์นี่ครับเต็มเลยครับเนี่ยสนามวัดนะครับคนเต็มนะครับ ทั้งกรุงเทพก็รู้นะครับ วัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนา เป็นสาขา2แห่งวัดมหาธาตุเพชรบูรณ์นะครับ ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดู <laughs> ไม่ได้ไล่หลายวันครับนี่ หน้าแต่ยังคงไม่อยากดูนะมั้งหน้าคนแก่ <laughs> ครับขอบคุณครับพามาไหว้พระ ทำบุญครับอนุโมทนา สาธุครับสาธุ เชิญครับเชิญครับนี่ครับ ครับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนาครับ นี่ครับ เงียบเหงา <laughs> เงียบ ปกติจะมีการบวชชีพราหมณ์บวชนาคหมู่นะครับเนี่ยบวชนาคหมู่บวชชีพราหมณ์ เขาจะมาปฏิบัติธรรมนั่งอยู่ที่นี่ครับนี่ครับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนานะครับจำไว้นะครับ เผื่อมีโอกาส โควิดไม่มีแล้วก็เชิญครับขอเรียนเชิญมาทำบุญกัน มาปฏิบัติธรรมกันได้ครับเนี่ย ครับพระองค์ใหญ่ครับองค์นี้ครับเนี่ย เขาทรายกาแล็กซี่มาร่วมทำบุญด้วยครับ ครับ ตอนได้แชมป์โลกใหม่ๆครับ นี่ครับลานธรรมนี่ปกตินี่ครับ นี่ครับรถไม่มีที่จอดนะครับนี่ครับแถวนี้เต็มเลยครับ นี่2 ปีแล้วครับไม่ได้จัด <coughs> ตอนนี้บูรณะ ทาสีใหม่นี่ครับ ทาสี200,000น่ะโอ้โหองค์ใหญ่แค่ไหนครับ นี่โบสถ์นี่โบสถ์ โบสถ์เล็ก ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะครับ พามานมัสการพระองค์ใหญ่นี่ครับองค์ใหญ่ พระประธานองค์ใหญ่ครับ วันนี้อากาศดีครับอากาศดี เช้าขึ้นมาครับอากาศดีมากครับ ครับพามาที่วัดครับวัดทรัพย์เกษตรนอกครับ นี่ครับ พาไปไหน <laughs> ไปบิณฑบาต ครับขอบคุณครับขอบคุณครับแวะมาทักทายกันได้นะครับ หน้าแต่ยัง ครับช่องแต่ยังมีนี่ช่องหนึ่งนะครับช่องหนึ่งมีสองช่องครับ ครับ <laughs> สองช่องครับ <laughs> บางคนโอ้แต่ยังเปลี่ยนชุดเปลี่ยนหน้าโวไฟอีกแล้ว <laughs> ไม่ได้เปลี่ยน มันมีสองช่องไง <laughs> มีสองช่องครับ นี่ช่องหนึ่งครับช่องหนึ่ง ครับขอบคุณครับที่มาร่วมด้วยครับ ครับนี่วัดครับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนานะครับ ครับนี่ครับ เช้าเช้าอยู่ครับวันเสาร์ครับนี่ครับ สวยไหมครับสวยไหม <laughs> สวยนะครับสวยนี่ ครับ แสงทองครับสวยๆ ครับบริเวณวัดครับบริเวณวัด อันนี้โบสถ์ครับโบสถ์ เห็นโบสถ์เล็กๆในโบสถ์นาคมาเป็นหมื่นองค์นะครับ <laughs> สมัยหลวงปู่ยังอยู่ นะครับ ปกติแถวนี้ก็ พระปฏิบัติธรรมนะครับมาเข้าปริวาสก็เต็มนี้แล้วครับเนี่ยครับแถวนี้ครับ เนี่ยเต็มตรงนี้แหละครับเนี่ย แล้วไปหลัง ทางโน้นด้านโน้นอีกครับ เข้ามาปฏิบัติธรรม มาไกลๆนั่นครับแถว <coughs> ภาคอีสานมั่งแถว เชียงใหม่ก็มีครับเชียงใหม่ ภาคใต้ครับภาคใต้ ก็มีครับมา เข้าปริวาสครับพระมาจากทางใต้ครับ มาเยอะครับทางใต้ก็มาเยอะครับทางเหนืออีสานมารวมอยู่ที่นี่ครับ ครับอยู่ในคลิปปริวาสมีนะครับเปิดที่คลิปดูครับเปิดคลิปดูเลยครับเนี่ย จะมีบอกครับ <coughs> แต่ไม่ได้จัดอยู่2 ปีแล้วนะครับ <laughs> ครับ ไม่ได้จัด2 ปีแล้ว ติดโควิดไม่ได้จัด <laughs> ครับขอบคุณครับสวยไหมครับโอ้ครับอนุโมทนาสาธุครับ อนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆนะครับทุกท่านนะครับแต่ยัง พามาดูวัด อยู่ในเขตอำเภอบึงสัมพันธ์ครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ ครับ อากาศดีอากาศดีครับอากาศดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับนี่อยู่ที่วัดนะครับวัด กับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนาครับ ครับสุขสันต์เช้าๆวันเสาร์ครับวันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ กับบริเวณวัดครับบริเวณวัด ครับขอบคุณครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามา ทักทายกันครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับกดแชร์ได้เลยครับ นี่บริเวณวัดนะครับวัดทรัพย์เกษตรนอกวิปัสสนาครับ ครับช่องตายังนะครับตายัง <laughs> บางคนบอกเอ้ยช่องของใครของตายังของตายังครับตายัง ตายังช่องหนึ่งครับ ช่องหนึ่ง ครับตายังช่องหนึ่งครับช่องใจตายังครับช่องตายังนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทายกันนะครับขอบคุณทุกท่านเลยครับทุกท่านเลย ครับบริเวณวัดครับวัดสับเกษตรนอกวิปัสสนาครับ เขตอำเภอบึงสัมพันธ์ครับเพชรบูรณ์เพชรบูรณ์ครับ ช่องตะยังครับช่องตะยังเดี๋ยวให้ดูหน้าหน่อย <laughs> บางคนไม่เคยเห็นตะยัง <laughs> ครับ เดี๋ยวกลับหน้าให้ดูสักแป๊บ ครับวัดทรัพย์เกษตรนอกครับ บริเวณวัดครับบริเวณวัด นี่ครับวัดทรัพย์เกษตรนอก ขอบคุณครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับแวะเข้ามาทักทายกันได้นะครับ ครับวันนี้ วันเสาร์ครับสุขสันต์วันเสาร์เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ช่องตายังครับตายังอากาศดีครับวันนี้ อากาศดีอากาศดี ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> เห็นนี้ครับเห็นแต่ยัง ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีเลยสวัสดีเลยครับ นี่เป็นวัดครับบริวัด ครับครับ ไม่ได้ไลฟ์หลายวันครับเพราะยุ่ง <laughs> ยุ่งงาน ครับขอบคุณครับ ขอจบก่อนนะครับขอลงแค่นี้ครับขอบคุณทุกท่านนะครับแวะเข้ามาทักทายกันครับ แต่ยังครับแต่ยัง ช่องหนึ่งครับช่องหนึ่งไม่มีสองช่องนะครับ มีสองช่อง จะเจอคลิปของผมก็กดไลค์กดแชร์ได้นะครับกดไลค์กดแชร์ได้ครับ มันจะมีเพลงครับเราทำตลกไม่เป็นครับอายุมากแล้ว <laughs> อายุมากแล้วก็ธรรมดาครับเนี่ย ครับ ว่าไง
ว้ายเห็นบักอันนั้น เจ้าบ่หา ไปหาบักนั่นแล้ว
บักอะไร
เนี่ย พามันโหมันจะดีๆมันเลย วัดหลวงพ่อเขียนหลวงพ่อนั่นน่ะ
ครับครับ
ที่มันเฮ็ดงานอยู่